สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวมื้อนี้สาวบัวกะสิพาพี่พาน้องมาปลูกผักคือเก่าล่ะเนาะแต่ว่าอ่ามื้อนี้สาวบัวสิพาทุกคนมาปลูกผักอิหยังกะอ่าตามมาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่เนาะผักที่เฮาสิปลูกในมื้อนี้เนาะพี่น้องก็สิเป็น butterhead เนาะพี่น้องอืมมันสิมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เพราะว่ามันโตเต็มที่แล้วลักษณะสิคล้ายๆดอกกุหลาบเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอันนี้คือเป็น butterhead เนาะเดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนมาปลูกกันเลยเนาะพี่น้องอ่าวิธีการวิธีการเลือกผักเนาะพี่น้องเลือกกล้าผักที่แบบว่าสิให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็ชัวร์ที่สุดก็คือเราต้องเลือกต้นที่มันสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงที่สุดเนาะพี่น้องอ่าวิธีการสังเกตก็คือง่ายๆเนาะ อ่าต้นที่มันสมบูรณ์ก็คือมันสิมีครบทุกอย่างก็คืออ่าเดี๋ยวสาวบัวสิดึงให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่เนาะสังเกตสังเกตเบิ่งรากของเขาเนาะพี่น้องอันนี้นี่กล้าผักของเฮานี่สิอยู่ที่ประมาณสิบกว่ามื้อเนาะพี่น้องนี่เนาะก็สิได้ประมาณแบบนี้นี่เนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งรากของเขาเนาะเนาะอันนี้คือเป็นต้นกล้าที่อ่าแข็งแรงเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกไปนี่คือเราก็บ่ต้องห่วงเนาะว่ามันสิอ่าบ่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะก็คือได้ผลแน่นอนเนาะถ้าต้นกล้าเราแข็งแรงแต่ว่าถ้าต้นกล้าเราบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเราปลูกไปมันก็คืออ่าผลลัพธ์มันก็สิออกมาบ่ดีเนาะพี่น้องยกตัวอย่างคือจั่งอ่าต้นกล้าที่มันบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องนี่เนาะอ่าวิธีการสังเกตเนาะพี่น้องอันนี้คือมันมันบ่มียอดเนาะพี่น้องอันนี้คือเราบ่ต้องไปเสียเวลาปลูกเนาะเพราะว่าปลูกไปมันก็คือบ่สามารถไปต่อได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องอ่าเห็นบ่รากของเขาก็มีคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือมันบ่มียอดเนาะพี่น้องถ้าผักบ่มียอดก็คือมันก็บ่สามารถที่สิแตกออกมาเป็นกกเป็นกอให้เราอ่าได้รับประทานได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบัวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าวิธีการปลูกเราปลูกแบบใดเนาะพี่น้องระยะห่างอ่าความกว้างความยาวส่ำใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเลยปกตินี่ถ้าถ้าเป็นช่วงหน้าอ่าแบบอากาศแบบปกติเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิปลูกอ่าระยะห่างก็สิอยู่ที่ประมาณกว้างคืบยาวคืบเนาะพี่น้องอ่านี่เนาะแต่ว่าอันนี้คือเราปลูกในช่วงอ่าฤดูร้อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือช่วงฤดูร้อนนี่คือเป็นช่วงที่ว่าพืชผักมันสิบ่ได้ขยายโตแบบเต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นคือเราสามารถขยับขยับเข้ามาได้เนาะพี่น้องเห็นบ่อ่าระยะห่างจากอ่ากว้างคืบยาวคืบเราก็อาจสิขยับเข้ามาอีกอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะเพื่อว่าเป็นการรักษาพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ คืออ่าต้นเขาบ่ใหญ่เราก็เพิ่มเพิ่มอ่า จำนวนให้เขาไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สิประมาณนี้พี่น้อง ง่ายๆพี่น้องง่ายๆ เห็นบ่พี่น้องมันก็เป็นแบบวิธีการง่ายๆวิธีการแบบพื้นบ้านทั่วๆไปเนาะหลายๆคนก็อ่าอาจสิปลูกเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่ามา อ่าถ่ายถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเพื่อว่าสำหรับคนใดที่แบบว่าเพิ่นอยากปลูกแต่ว่าเพิ่นบ่มีประสบการณ์เนาะก็อ่า เพิ่นก็สิได้เห็นสิได้รู้เนาะว่าวิธีการอ่าที่เราสิปลูกพืชผักเราต้องปลูกแบบใดต้องสังเกตแบบใดเนาะในการเลือกต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็สิขอ อ่าจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งค่อยมาติดตามเบิ่งว่าสาวบัวสิพาพี่พาน้องปลูกอิหยังในมื้อต่อๆไปเนาะก็อ่าขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พ่อแม่พี่น้องคอยให้กำลังใจคอยอ่าสนับสนุนติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็ขอฝากช่องสาวลาวบ่าวแถง อ่า ฝากช่องน้อยๆไว้ในอั่นอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง บ้านเรานำแหน่เด้อ